จริง ๆ แล้วนะวันนี้นะที่ก็บอกว่าตัวนอกจะมาพัฒนานะผมว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ บางตัวเนี่ย
เป็นไง
เอามาทำลายนักบอลไทยด้วยซ้ำไป
ไข่
คุณเห็นไหมบางทีก็ศอกใส่
อ๋อ
หรืออย่างที่หรือมันไม่ใช่บราซิลอย่างเดียวคือตัวนอกคนอื่นๆอ่ะวันก่อนในในพวกคณะไอ้เนี่ยโดนชนที่แบบดับเครื่องชนอ่ะ
อ๋อ เออ อ่า
เข้าใจไหมบุริเชพวกบุริเชตตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อีกคนหนึ่งที่ผมบอกเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะได้เห็นใบแดง
ใคร
โบลิงกิ
คือเออ
อ๋อเหรอ
สองจากสามเกมนี่ชักศอกไม่พักเลย
เล่น เล่นแรงเหมือนเดิมป่ะ
เอออะไรเงี้ยเนี่ย
เหมือนเดิมเลย
ไอ้พวกอย่างเงี้ยคือจริงๆที่ผมบอกว่าผมจะพูดเรื่องนี้คือผม
เออ
ผมดูเนี่ยนะโอ้พวกนี้ไม่ไหวว่าบางทีเนี่ย
เออ
เราอยากจะให้
เกเรไป
เออคุณคุณมาเล่นบอลเนี่ยเราก็อยากให้ของเด็กไทยเนี่ยพัฒนาตามคุณไปแต่ปรากฏว่าพอเด็กไทยเล่นเหนือนิดนึงหรือว่าอันโน้นหน่อยนะคุณไปไอ้ก็เรียกว่าระดับเครื่องชนเลยหรือบางทีก็ไปเอาขายันหน้าไอ้หน้ากันแล้วคือเล่นเจตนาเหมือนจะให้เด็กเจ็บอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ให้เห็นว่าเอ้ยวงเล็กเดี๋ยวมึงโดนแน่อย่างเงี้ยแค่เล่นโน่นนี่นั่นแล้วถ้าสมมติเด็กไทยเจ็บนะปัญหาไม่ได้เกิดกับสโมสรอย่างเดียวบางคนเล่นทีมชาติติดทีมชาติแล้วทีนี้มันก็จะมีผลต่อเนื่อง
อืม อืม
แล้ววันนี้โควต้าของนักบอลไทยที่จะลงในไทยลีกก็น้อยอยู่แล้ว
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าโดนไปคุณไปเล่นงานเขาอีก
อ่า
อย่างอุ้มเนี่ยโดนศอกโดนอะไรเงี้ย
โอ้โห
ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ก็จะว่า
นะ
คือถ้าสมมติว่าคุณเก่งจริงคุณก็คือในเชิงของฟุตบอลโอเคเราเข้าใจได้ว่ามันมีปัญหา
อันนี้หมายถึงนอกเกมนะ
นอกเกมนอก
เออนี่ที่
บอล
เกม
ผมหมายถึงนอกเกมคือเล่นฟาวแบบทั้งฟาวเป็นแบบฟุตบอลผมไม่ว่าหรอกแต่ส่วนใหญ่ที่โดนใบแดงเห็นไหมไอ้
นอกเกม
อืม
ศอก
ศอกบ้างแล้วก็เตะอะไรเตะหัวกระโดดอะไรนะจักรยานลงอากาศคือบางทีเนี่ย
เตะหน้าเตะหัว
ผมว่ามันก็ไม่ใช่อันนี้ผมอึดอัดมาสองสามวันแล้วผมเห็นมันเล่นแล้ว
อืม
โหนี่วิธี
เกเร
วิถีอินฟูเป็นไง
เกเรนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ขับเคลื่อนวงการ
อะไรมันไม่ใช่อินฟู
เขาไม่เอาเป็นอินฟูเขาเป็นนักข่าว
ผมเป็นนักข่าว
เออ
แต่ผมดูฟุตบอลเนี่ยผมดูมากกว่าคุณผมดูวันละสามจอสี่จอสี่คู่วันละสิบคู่ผมก็ยังดู
<laughs>
เออ
ผมก็เลยเห็นไงว่าแต่ละคนเล่นยังไงไอ้นักบอลต่างชาติพอมาโดนใบแดงแล้วบางทีก็มีภาพไอ้อะไรนะไอ้ภาพชงภาพช้าเนี่ยไปเห็นโอ้โหเป็น
อืม อ่าแสดงว่าตั้งแต่ต่างชาติต้องไปดัดนิสัยใหม่หลายๆคน
คือคือคือไม่ต้องดัดนิสัยหรอกแต่เพียงว่าคุณก็เล่นกันในเชิงฟุตบอลได้ไหมรู้ว่าคุณเก่ง
อืม อืม
รู้ว่าคุณเหนือแต่บางทีเนี่ยการฟาวเนี่ยก็ขอให้ฟาวเป็นฟุตบอล
ครับ
ไม่ใช่ว่าเนี่ยพอไปล้มปั๊บก็ไปศอกใส่เขาหรือไปจักรยานกลางอากาศให้โน่นนี่นั่น ถ้านักบอลไทยมันเจ็บอย่างที่ผมบอกอะผมไม่ได้เป็นห่วงเรื่องสโมสรก็ส่วนหนึ่งนะถ้าบางคนฝีมือฝีเท้าระดับทีมชาติ
อ่า
แล้วจะเล่นทีมชาติอยู่
อ่า อ่า
แล้วถ้ามันเดี้ยงไปมันเล่นไม่ได้สักเดือนสองเดือนเนี่ยคุณจะว่ายังไงคุณรับผิดชอบไหมโอเคฟุตบอลมันมีปัญหาอยู่แล้ว
เออ
แต่ขอให้ปะทะกันในเกมขอให้เล่นกันในเกมแฟร์
เออเออฟังนักเตะต่างชาติฟังพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
ไง เป็นไง อินฟู
คุณแปลดิป่ะ
พูดเป็นภาษาอังกฤษ
อินฟูอินฟูเว้ย
เออ